โดนจนได้ครับผม แต่มีเสียงเล็กนะครับ โดดไปโดดมาหลายรอบวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ นกต่อก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับ แต่มีนกกระเหว่าเข้าอีกตัวครับ แพ็คคู่เลยครับเนี่ย ยา บังเอิญแล้วครับแพ็คคู่ครับ เป็นนกกระเหว่าตัวหนึ่ง ยาฝั่งหนึ่งนกเขาใหญ่ฝั่งหนึ่งนกกระเหว่าครับ โอเคครับนกต่อตื่นแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวลงให้ชมครับ ได้ครับ ไป แพ็คคู่ครับ คุณน้อง หลบก่อนครับ เบาได้เบาเบาได้เบา เดี๋ยวนกต่อตื่นครับนกต่อตื่น ก่อนหลบก่อนหลบก่อน ติดคนด้วยมึงอ่ะ ติดนะเว้ย ไป อย่ามาเข้ามาอีกนะเว้ย เฮ้ย ไปแล้วครับพี่น้องปล่อยแล้วครับ ก็วาว เข้ามานกต่อตื่นหมด กล้องเลยครับ อันนี้เขาใหญ่นี่เสียงเล็กนะครับ ลองชมดู นกออกสีมันหม่นดำๆพี่น้องเลย นี่ครับ ดูกันใกล้ๆรถมาครับผม ลายขี้เลขี้เลนะ ครับ นกใหม่ครับนกน้อยครับ เสียงเล็กๆครับผม เก็บครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยบ้านครับตัวนี้ โอเคครับ ต้องเก็บนะฮะ10 ล้อโดนกระว่าวตกใจตื่นเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ